สวัสดีค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวหลังจากหุงข้าวแล้วเราจะไม่ทิ้งนะคะ เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ วันนี้หุงข้าวกล้องผสมกับข้าวขาวหอมมะลิและข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เวลาหุงข้าวซาวข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไม่เทน้ำซาวข้าวทิ้งไปเลยนะคะ เก็บใส่ภาชนะไว้ค่ะ ซาวข้าวเสร็จแต่ละครั้งนะคะ เทน้ำซาวข้าวเก็บไว้ ถ้าเราเทน้ำซาวข้าวทิ้งไปเลยจะน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ พอเราหุงข้าวเสียบปลั๊กหม้อข้าวทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำน้ำซาวข้าวที่เราเก็บไว้ไปรดน้ำต้นไม้กันค่ะ เทน้ำซาวข้าวรดน้ำต้นไม้ที่ปลูกไว้ได้เลย การนำน้ำซาวข้าวมารดน้ำต้นไม้ นอกจากจะเป็นการประหยัดน้ำแล้ว ยังจะทำให้ต้นไม้ของเราเติบโตสมบูรณ์สวยงามด้วยค่ะ ทุกครั้งที่หุงข้าวอย่าลืมเก็บน้ำซาวข้าวไว้รดน้ำต้นไม้กันด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเคล็ดลับคู่ครัวที่นำมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีค่ะ